I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แกรี่ เนวิลล์นะครับเปิดเผยว่าถ้าหากเขารู้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นจะประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้เขาจะไม่เข้าร่วมเป็น commentator กับทางสกายสปอร์ตนะครับเพื่อทำข่าวความสำเร็จของลิเวอร์พูลมันบ่อยครั้งแบบนี้จนเกินไป แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เหตุผลที่ผมเข้ามาร่วมงานกับทางสกายสปอร์ตเพื่อทำข่าวและสัมภาษณ์ถึงความสำเร็จของสโมสรลิเวอร์พูลหรอกนะและถ้ารู้แบบนี้ผมก็อาจจะไม่เข้ามาทำงานนี้ก็ได้ เมื่อคุณพบว่าคู่แข่งตลอดกาลและเป็นคู่ปรับกับทีมของคุณที่คุณเชียร์มาตลอดทั้งชีวิตและวัยเด็กกำลังมีช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จอย่างมากคุณอาจจะยอมรับในเรื่องนั้นยากเกินไปแต่คุณต้องยอมรับด้วยใจจริงว่าพวกเขาแข็งแกร่งและคู่ควรกับการประสบความสำเร็จภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปผมไม่อยากจะมาเป็น commentator ให้กับทางด้านสกายสปอร์ตเลยเพื่อพูดความสำเร็จให้กับลิเวอร์พูล ก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็ต้องทนเจ็บปวดกันต่อไปนะครับสำหรับแกรี่ เนวิลนะฮะเพราะเจอร์เก้นคล็อปจะยังอยู่ในตำแหน่งอีกนานเลยนะฮะพอได้ข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะกลับลำต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนะครับ เจอร์เก้นคล็อปชมเคอร์ติสโจนเล่นดีในศึก FA คัพแจ้งเปลี่ยนตัวออกเพราะบาดเจ็บ เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลออกปากชมเคอร์ติสโจนกองกลางดาวรุ่งว่าเล่นได้ดีมากในเกมชนะนอริชซิตี้ 2-1 ในศึก FA คัพรอบที่ 5 ที่ผ่านมานะครับแต่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งเพราะนักเตะมีการบาดเจ็บที่ต้นขานะครับ เจอร์เก้นคล็อปบอกว่าเคอร์ติสโจนรู้สึกบางอย่างที่ต้นขาทำให้เขาตัดสินใจไม่เสี่ยงและเลือกส่งฮาวิเอเลียตดาวรุ่งอีกรายลงสนามแทนในช่วงครึ่งเวลาหลังเคอร์ติสโจนเล่นได้ดีมากในครึ่งแรกเราต้องเปลี่ยนเขาออกเพราะเขารู้สึกที่ต้นขานิดหน่อยเจอร์เก้นคล็อปกล่าวหลังจบเกม ผมไม่คิดว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บอย่างแท้จริงแต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสี่ยงและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงส่งฮาวิเอเลียตลงไปและเขาก็ทำได้ดีมากๆ จำไม่ลืมบาโลเตลลี่เปิดเผยความผิดพลาดที่สุดในอาชีพการค้าแข่ง มาริโอ บาโลเตลลี่นะครับ กองหน้าจอมเกรียนชาวอิตาเลียนและอดีตแข้งหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์คือความผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเขา ดาวยิงในวัย 31 ปีเคยค้าแข่งกับเรือใบสีฟ้าระหว่างปี 2010 ถึง 2013 ช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและเอฟเอคัพอย่างละหนึ่งสมัยผมคิดว่ามันคือความผิดพลาดที่สุดการย้ายออกจากซิตี้บาโลเตลลี่กล่าวผ่านดิแอตแลนติกไม่ว่าในปีที่ผมย้ายออกมาผมทำสิ่งที่ได้ดีกับมิลานแต่หลังจากนั้นผมก็เจอปัญหาหลายอย่างตอนนี้ผมอายุมากขึ้นผมรู้แล้วว่าไม่ควรที่จะย้ายออกซิตี้ในตอนนั้นเพราะว่าทุกวันนี้ซิตี้พัฒนาขึ้น ผมอาจเป็นแบบเซอร์โก อาโกโรกุนก็ได้ ถ้าผมคิดแบบตอนนี้และผมยังอยู่ซิตี้บางทีผมอาจจะคว้าบัลลังก์ดอร์ไปแล้วก็ได้ เมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณก็จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น จิมมี่ กาลาเกอร์มองมันคงบ้ามากๆถ้าหากซาลาห์ทิ้งหงแดง จิมมี่ กาลาเกอร์นะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลมองว่าเป็นเรื่องที่บ้ามากๆถ้าหากโมเมดซาลาห์ตัดสินใจอำลาทีมเช่นเดียวกันกับทางสโมสรที่ปล่อยดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมออกไปมันคงจะเป็นเรื่องที่บ้ามากๆสตาร์ทีมชาติอียิปต์นะครับยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นตัวรุกที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันจากผลงานอันร้อนแรงกับหงส์แดงลิเวอร์พูลและมีส่วนทำให้สโมสรประสบความสำเร็จหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามด้วยสัญญาที่จะหมดลงในปี 2023 ทำให้เกิดความกังวลว่าจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นหลังจบซีซั่นนี้เนื่องจากเรื่องสัญญายังไม่ได้รับการคลี่คลาย ส่วนทางด้านเจมี่ กาลาเกอร์ก็มองว่ามันคงบ้ามากๆถ้าหากซาร่าเลือกทิ้งลิเวอร์พูลที่กำลังไปได้สวยและมีโอกาสประสบความสำเร็จรออยู่คุณต้องบอกว่าทุกสโมสรยินดีหากมีซาร่าอยู่ภายในทีมกาลาเกอร์กล่าวผ่านออสตัสสปอร์ตแต่การคว้าใครสักคนที่มีอายุ 32 ปีในขณะที่ทีมเหล่านี้อาจจะมีคิเลียน เอ็มบัปเป้มีนักเตะอย่างฮาลันด์พวกเขามีแข้งพลังหนุ่มที่ก้าวขึ้นมาผมคิดว่ามันคงบ้ามากหากลิเวอร์พูลจะปล่อยซาร่าออกจากทีมไปและผมก็คิดว่ามันคงบ้ามากสำหรับซาร่าที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูล เพราะสโมสรแห่งนี้และเจอร์เก้นคล็อปก็ยอดเยี่ยมสำหรับเขาเช่นเดียวกัน ลิเวอร์พูลมีเอี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อเล็งคว้าตัวเยเรมี่ ปีโน่ปีกบียาร์เรอัล สโมสรลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวมีเอี่ยวแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อนร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและแสดงความสนใจในการคว้าตัวเยเรมี่ ปีโน่ตัวรุกริมเส้นดาวรุ่งสังกัดบียาร์เรอัลในตลาดการซื้อขายนักเตะตามการรายงานจากฟิชัยเชสนะครับสื่อในของสเปน ปีโน่ในวัย 19 ปีนะครับเพิ่งทำสถิติกลายเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ทำแฮตทริกในครึ่งแรกในศึกลาลีกาสเปนก่อนที่จะจบลงด้วยการทำ4ประตูในแมตช์ที่ทัพเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลเอาชนะเอสปันยอนได้5-1เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจากการที่เขาเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ผลจากฟอร์มที่ร้อนแรงทำไป 7 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 33 เกมให้กับบียาร์เรอัลในฤดูกาลนี้ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นที่จับตามองโดยเฉพาะทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีรายงานจากสื่อหลายสำนัก ระบุเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวดาวเตะรายนี้มาร่วมทัพในตลาดซัมเมอร์โดยมีทีมอย่างลิเวอร์พูลก็จับตาสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดด้วยอย่างไรก็ตามสัญญาฉบับปัจจุบันของปีโน่กับพลพรรคเรือดำน้ำสีเหลืองอยู่ยงจนถึงปี 2027 ซึ่งคาดการณ์กันว่าต้องใช้ข้อเสนอมูลค่ามหาศาลในการกระชากแข้งรายนี้ออกจากทีมนะครับ
That story I used to hear.
ลิเวอร์พูลเปิดให้แฟนบอลโหวตเลือกประตูยอดเยี่ยมเดือนกุมภาพันธ์ หงส์แดงลิเวอร์พูลของเรานะครับได้เปิดให้แฟนๆได้ร่วมโหวตประตูที่ดีที่สุดของสโมสรที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจาก 10 ประตูที่ถูกคัดเลือกโดย 10 ประตูยอดเยี่ยมถูกคัดเลือกมาจากการทำประตูได้ในทุกระดับทีมในระหว่างเดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็ไปสามารถโหวตกันได้นะครับที่ liverpool.com นะครับยกตัวอย่างเช่นประตูของหลุยส์ ดิอาซนะครับที่ยิงเป็นลูกแรกนะครับที่ยิงใส่นอริชซิตี้ในเกมลีกที่ชิปเข้าไปนะฮะนั่นก็มีอยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นประตูสวยที่สุดลูกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไปโหวตได้นะครับที่ liverpool.com เดี๋ยวแอดมินจะติดลิงก์ข้างล่างนี้ ซึ่งก็ได้รับการโหวตทั่วโลกเลยนะครับสำหรับลูกยิงประจำเดือนกุมภาพันธ์สุดสวยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
And I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the